โครงการพัฒนาระบบให้เอกชนสามารถเป็นหน่วยงานส่งเสริม MSME เป็นความร่วมมือของสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ และสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สสว จัดทำขึ้นเพื่อช่วยให้เกิดการจับคู่ระหว่างกลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจขนาดกลาง ขนาดย่อม และรายย่อย หรือ MSME กับการให้บริการสนับสนุนด้านการพัฒนาธุรกิจ Business Development Service หรือ BDS โดยเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการ MSME สามารถใช้บริการเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพและศักยภาพในการดำเนินธุรกิจของตนเอง ผ่านการสนับสนุนและช่วยเหลือจากองค์กรเอกชนที่เข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์กระบวนการการดำเนินงาน สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดลำพูนจึงให้ความสำคัญกับ BDS สำหรับ MSME โดยมุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพด้านต่างๆ ตามความต้องการ อาทิการเพิ่มประสิทธิภาพ การพัฒนาและบริหารจัดการธุรกิจ การพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานสินค้าและบริการ การพัฒนาช่องทางการจำหน่ายและการตลาด การพัฒนาตลาดต่างประเทศ หนึ่งในตัวอย่างของความร่วมมือนี้ คือวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปข้าวเกรียบบ้านปางกอตัน ซึ่งได้ขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกรกับสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดลำพูน เป็นกลุ่มที่ดำเนินกิจกรรมในรูปแบบการแปรรูป ผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตร เช่น มันฝรั่งทอด เผือกทอด กล้วยทอดกรอบ และข้าวเกรียบจากวัตถุดิบต่างๆ เช่น ฟักทอง ลำไย ใบเตย โดยมีความตั้งใจยกระดับสินค้าเพื่อให้เกิดการจ้างงานสร้างอาชีพและรายได้ในชุมชน
สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดลำพูนทำไมถึงเลือกกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มนี้นะคะได้ขึ้นทะเบียน องค์กรเกษตรกรกับทางสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดลำพูนนะคะ กลุ่มนี้เขามีศักยภาพและทางกลุ่มมีความเข้มแข็งนะคะ ความพร้อมของผู้นำนะคะที่จะปรับเปลี่ยนนะคะ ออกสู่จากระบบเดิมนะคะ สู่การทำตลาดแบบ 4.0 จะต้องนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาช่วยนะคะในการเพิ่มมูลค่าของผลผลิต แล้วก็เพิ่มมูลค่าทางด้านการตลาดด้วย
สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดลำพูนจึงได้เล็งเห็นโอกาสในการพัฒนาศักยภาพกลุ่มเกษตรกร MSME ด้วยโครงการพัฒนาระบบให้เอกชนสามารถเป็นหน่วยงานส่งเสริม MSME โดยจับคู่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปข้าวเกรียบบ้านปางกอตันกับบริษัทชัยฤทธิ์เชียงใหม่เอ็กซ์แพนจำกัดเป็น BDS ของกลุ่มเกษตรกร
วันนี้ก็คือบริษัทชัยลิสเอ็กเพนเชียงใหม่จำกัดก็คือมาอบรมให้ความรู้นะคะ ในด้านการออกแบบบรรจุภัณฑ์การออกแบบโลโก้ที่ส่งเสริมความเป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่น หลักสูตรที่ 2 ก็คือเรามองเห็นว่า สำหรับการแปรรูปข้าวเกรียบจำเป็นต้องใช้แสงแดด เราเลยต้องนำพลังงานแสงอาทิตย์ทดแทนเข้ามาใช้ หลักสูตรที่ 3 การนำองค์ความรู้ด้านกลยุทธ์ทางการตลาดเข้ามาใช้ หลักสูตรที่ให้มาทั้ง 3 อันน่าจะสามารถทำให้กลุ่มวิสาหกิจนำมาประยุกต์ใช้ หรือว่าต่อยอดเพื่อการดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นต่อไปในอนาคต
ซึ่งได้มีการจัดอบรมถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีร่วมกันเมื่อวันที่ 7 กันยายน 2564 ทั้งการยกระดับศักยภาพในด้านการผลิตผลิตภัณฑ์อบแห้งด้วยเทคโนโลยีการอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ การออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่เป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่นเพื่อเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ และการให้คำปรึกษากลยุทธ์ทางการตลาดที่เหมาะสำหรับผลิตภัณฑ์ชุมชน โดยวิทยากรจากบริษัทชัยฤทธิ์เชียงใหม่เอ็กซ์แพนจำกัด และสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ทำให้กลุ่มเกษตรกรมีความรู้ด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ในการยกระดับมาตรฐานการผลิตด้วยการใช้เทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพตามมาตรฐานการผลิตและสามารถผลิตอาหารได้อย่างปลอดภัย และยังได้บรรจุภัณฑ์ที่มีคุณภาพเอื้อประโยชน์ด้านหน้าที่ใช้สอยได้ดีมีความปลอดภัยประหยัดมีเอกลักษณ์พิเศษที่ดึงดูดช่วยสร้างการจดจำจนสามารถยกระดับผลิตภัณฑ์ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนให้มีความเข้มแข็งในการทำธุรกิจและขยายตลาด ประกอบกับยังได้รับความรู้เกี่ยวกับกลยุทธ์ทางการตลาดสมัยใหม่เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการติดต่อสื่อสารและบริโภคแบบสมัยใหม่
การตากของเราเราก็ กระท่อนกระแท่นมาตลอดเลยช่วงนั้นอะช่วงตั้งแต่ก่อตั้งมาก็กระท่อนกระแท่นมาตลอดแสงแดดเอ่ยหน้าฝนก็ตากไม่ได้เลยทางสสวสภาเกษตรจังหวัดก็เลยจัดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์ขึ้นมาช่วยในตัวนี้ก็คือข้อดีก็คือทำให้ข้าวเกรียบของเราเนี่ยพัฒนาดีขึ้นการตากของเราก็ดีขึ้นสะอาดขึ้นสีผิวสวยขึ้นแล้วก็การบรรจุภัณฑ์โลโก้แบบใหม่แพ็กเกจใหม่ดีขึ้น แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราสู่ท้องตลาดก็คือเราจะขายในรูปของแบบออนไลน์ด้วยเพราะว่าเรามีที่ปรึกษาที่ดีธุรกิจที่ดีและปีหน้าคาดว่าธุรกิจของเรา อาจจะต่อยอดขึ้นไปดียิ่งขึ้นกว่านี้อีก
จะทำให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดี ต้องเริ่มจากชุมชนที่เข้มแข็งและมีผู้นำที่กล้าที่จะพัฒนา เพื่อให้คุณภาพชีวิตของชาวบ้านนะคะ ได้อยู่ดี กินดีนะคะ แล้วก็ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นก็จะไม่ตามมาอย่างเช่น ปัญหาหนี้สินนะคะ แล้วก็ปัญหาการว่างงานของคนในพื้นที่ค่ะ
สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดลำพูนยังคงมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนความร่วมมือนี้ของ MSME กับ BDS อย่างต่อเนื่องเพื่อโอกาสที่มากขึ้นของเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร และองค์กรเกษตรกรในทุกพื้นที่ต่อไป